แซม ฉันกำลังคิดอยากเปิดธุรกิจของตัวเอง อาจจะเป็นร้านกาแฟ แต่ไม่แน่ใจว่าควรเริ่มตอนนี้ไหม
ร้านกาแฟหรอ นั่นเหมาะสำหรับการลงทุนระยะกลางเลยนะ
การลงทุนระยะกลาง คืออะไรหรอ
การลงทุนระยะกลางคือการลงทุนประมาณ หนึ่งถึงห้า ปี เหมาะกับธุรกิจที่ต้องใช้เวลาในการสร้างฐานลูกค้า และเริ่มมีกำไร เช่นร้านกาแฟนี่แหละ ไม่ต้องรอเป็น สิบ ปี เหมือนลงทุนอสังหาขนาดใหญ่
อ๋อ แบบนี้คือเราต้องวางแผนเพื่อโตแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่หวังกำไรทันทีใช่ไหม
ใช่แล้ว ทำเล คุณภาพ และการตลาดคือกุญแจสำคัญ ถ้าเตรียมตัวดี คุณอาจเริ่มเห็นผลตอบแทนใน สองถึงสาม ปี
งั้นเริ่มจากอะไรก่อนดี
เริ่มจากการจัดหาเงินทุนระยะปานกลางก่อน
เงินทุนระยะปานกลางคืออะไรหรอ
เงินทุนระยะปานกลาง หรือ Intermediate Term Financing คือการจัดหาเงินทุนที่มีระยะเวลาการชำระหนี้ตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไป แต่ไม่เกิน สิบ ปี โดยทั่วไปใช้สำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ถาวร เช่น เครื่องจักร อาคาร หรือเพื่อขยายกิจการ ข้อดีคือช่วยเพิ่มสภาพคล่อง และทำให้ธุรกิจเดินหน้าต่อได้อย่างมั่นคง
แล้วเงินลงทุนมีแบบไหนบ้างเหรอ
ประเภทของเงินทุนระยะปานกลาง แบ่งได้เป็น สาม กลุ่มหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง. การกู้ยืมจากสถาบันการเงิน แบบธรรมดาต้องผ่อนชำระตามงวดไม่เกิน สิบ ปี แบบวงเงินหมุนเวียน ใช้แล้วคืน เมื่อคืนแล้วสามารถกู้ใหม่ได้ สอง. การกู้ยืมโดยใช้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์เป็นหลักประกัน เช่น การจำนองเครื่องจักร
โห มีหลายแบบเหมือนกันนะเนี่ย
ยังไม่หมดนะ ยังมีแบบที่ สาม การเช่าสินทรัพย์ หรือ leasing financing รูปแบบนี้ไม่ได้ซื้อขาด แต่เช่าใช้แทน เพื่อช่วยลดต้นทุนระยะสั้น ได้แก่ เช่าดำเนินงาน เช่าบริการ และเช่าการเงิน
และยังมีรูปแบบย่อย สาม แบบได้แก่ หนึ่ง. การขายและเช่ากลับ Sell and Lease Back สอง. การเช่าโดยตรง Direct Leasing และ สาม. การเช่าโดยมีผู้ให้เช่าทางการเงินร่วม Leveraged Lease
แซมยกตัวอย่างหน่อยได้ไหม
ได้สิ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทหนึ่งกู้เงินจากธนาคาร สองแสน บาท ระยะเวลา สี่ ปี อัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ต้องผ่อนชำระปีละ หกหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าหก บาท เท่ากันทุกงวด ซึ่งช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถวางแผนรายรับ รายจ่ายได้ง่าย และลดความเสี่ยงจากการขาดสภาพคล่อง
โห งั้นก่อนที่เราจะเริ่มลงทุน เราควรศึกษาการจัดหาเงินลงทุนก่อนสินะ
ใช่แล้ว สรุปเลยคือเงินทุนระยะปานกลาง เป็นทางเลือกสำคัญในการลงทุนและขยายกิจการ ไม่ว่าจะเป็นการกู้จากธนาคาร การใช้เครื่องจักรเป็นหลักประกัน หรือการเช่าสินทรัพย์ ผู้ประกอบการควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะธุรกิจ และความสามารถในการชำระหนี้ของตนเอง
ยินดีต้อนรับครับ สนใจขอสินเชื่อระยะปานกลางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอดีว่าอยากเปิดร้านกาแฟ ต้องซื้อของที่จำเป็นในการเปิดร้านกาแฟค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้แนะนำสินเชื่อระยะ สาม ปี ดอกเบี้ยคงที่นะครับ หรือถ้ากังวลเรื่องต้นทุนสูง อาจเลือกเช่าซื้อเครื่องชงกาแฟแทน เพื่อไม่ให้เงินจมทั้งหมด
ว้าว ตอนนี้เรามีลูกค้าประจำและกำไรดีแล้ว
นี่คือผลของการลงทุนระยะกลาง วางแผน ปรับตัว และอดทน
สรุปคือระยะปานกลาง ใช้สำหรับลงทุนในสินทรัพย์ถาวรขนาดเล็กถึงกลาง เช่น เครื่องมือ ร้านอาคาร ที่คืนทุนได้ในไม่กี่ปี
มารับออเดอร์ที่ สี่สิบเจ็ด ครับ
อเมริกาโน่เย็น สาม แก้วได้แล้วค่ะ
ทั้งหมดนี้คือสรุปเรื่องการจัดหาเงินทุนระยะปานกลาง หวังว่าจะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจและนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงค่ะ